นึกถึงภาพนี้สิครับ รัฐบาลกำลังจะตัดสินใจเรื่องสำคัญระดับชาติอย่างการยกเลิกข้อตกลงระหว่างประเทศแต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังงงๆไม่รู้รายละเอียดเลย นี่คือหัวใจของปัญหาที่นพดล ปัทมะอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชได้พูดถึงในสัมภาษณ์เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับไทย พี บี เอส เขาแนะนำให้รัฐบาลนายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ฟังความเห็นจากหน่วยงานรัฐก่อนที่จะตัดสินใจทางการเมืองเรื่อง MOU 43 และ MOU 44 แทนที่จะโยนให้ประชาชนตัดสินผ่านประชามติโดย ตรงแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ว่าฝ่ายบริหารควรศึกษาข้อดีข้อเสียเอง เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับรายละเอียดทางเทคนิค และกฎหมายที่ซับซ้อน รวมถึงผลสำรวจจากนิด้าโพลที่แสดงว่าประชาชนส่วนใหญ่ ยังไม่เข้าใจ MOU 43 ถึง สี่สิบสี่ เลยแล้วจะตัดสินใจได้อย่างไรล่ะ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ และน่าคลางแคลงใจ พรรคเพื่อไทยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเรื่องการทำประชามติยกเลิก MOU 43 ถึง สี่สิบสี่ และเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแสดงจุดยืนชัดเจน อ่านเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าเจ็ดสองหกสอง ในขณะที่ผลสำรวจชี้ว่าคนไทยไม่เข้าใจ MOU แต่ถึง หกสิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็สนับสนุนให้ทำประชามติยกเลิก ดูรายละเอียดที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าเจ็ดสองห้าเก้า และประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ยังเชิญนายสีหศักดิ์มาอธิบายปมประชามติเรื่องนี้ ข่าวจาก เอช ที ที พี เอส ไม่ง่าย ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าเจ็ดสองหกเก้า นายนพดลอธิบายอย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นว่า MOU 43 และ MOU 44 นั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของประเทศแต่ประชาชนต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรมีเนื้อหาหลักอะไรข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร และคำกล่าวหาที่ว่ามันเป็นผลเสียต่อชาติ เช่นการยอมรับแผนที่ระวางหนึ่ง สองแสน หรือเส้นประกาศไหล่ทวีปของกัมพูชานั้นจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเขาเน้นว่า หากมีข้อกังวลรัฐบาล ควรให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอธิบายข้อมูลทั้งหมด ให้ประชาชนทราบรวมถึงที่มาของข้อตกลงเช่น MOU 43 ลงนามในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยรัฐบาลนายชวนหลีกภัยและ MOU 44 ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยรัฐบาลนายทักษิณ ชินวัตรแต่ละฉบับมีประวัติและสาระสำคัญอย่างไร เพื่อให้ประชาชนตัดสินใจอย่างมีข้อมูล และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปนายนพดลกล่าวว่า การพิจารณาว่าควรทำประชามติหรือไม่ต้องดูจากสองประเด็นหลัก ประเด็นแรกคือเนื้อหาสาระและข้อมูลของทั้งสอง MOU ที่ประชาชนต้องรู้ก่อน และประเด็นที่สองคือใครจะเป็นผู้ตัดสินใจทางการเมืองว่าจะยกเลิก หรือคงไว้มีสองทางเลือกคือ ให้คณะรัฐมนตรีตัดสิน หรือส่งให้ประชามติแต่เขาคิดส่วนตัวว่าการทำประชามติในเรื่องที่ซับซ้อนทางเทคนิคและกฎหมายแบบนี้คุณภาพของการออกเสียงอาจไม่เพียงพอเพราะขณะนี้มีคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยเสนอให้รัฐบาลหมอ บกหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ศึกษาหนึ่งเพราะสมชมีหน่วยงานเกี่ยวข้องหลายแห่ง เช่นกระทรวงการต่างประเทศกองทัพไทย และอื่นๆ ซึ่งจะช่วยให้รู้ความเห็นของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกรมแผนที่หารกรมอุทกศาสตร์และกองทัพไทย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ สำหรับ MOU สี่สิบสี่ ทางทะเล ในสมัยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามีมติคณะรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กระทรวงการต่างประเทศศึกษาผลและกรมสนธิสัญญาชี้ว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียจึงไม่ควรยกเลิกส่วน MOU สี่สิบสาม ทางบก กรมสนธิสัญญาซึ่งเสนอเรื่องนี้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีก่อนก็เห็นว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสีย และไม่เป็นภัยคุกคามอย่างที่วิตก นายนพดลย้ำว่าก่อนทำประชามติหน่วยงานรัฐที่มีความเชี่ยวชาญควรบอกประชาชนก่อนว่าคิดอย่างไร เพราะพวกเขาใช้ MOU สี่สิบสาม มา ยี่สิบห้า ปีและ MOU สี่สิบสี่ มา ยี่สิบสี่ ปีมีข้อมูลมากกว่าประชาชนที่ต้องหาเช้ากินค่ำจากนั้นคณะรัฐมนตรีฟังความเห็นแล้วประมวลและตัดสินใจทางการเมืองว่าจะยกเลิกหรือไม่ ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างคือ เขาเห็นว่าการทำประชามติเป็นการตัดสินใจทางการเมือง เพราะรัฐบาลมีนโยบายนี้แต่เขาสงสัยว่าจริงๆแล้ว คณะรัฐมนตรีสามารถศึกษาประมวลข้อมูลชี้แจงให้ประชาชน และตัดสินใจเองได้ โดยไม่ต้องถึงประชามติ เพราะผลสำรวจแสดงว่าประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เข้าใจ MOU สี่สิบสาม แม้แต่นักวิชาการยังมองไม่ตรงกันรัฐบาลอาจเห็นว่าประเด็นนี้โต้แย้งในประเทศจึงต้องการถามประชาชน เพื่อประชาธิปไตยทางตรงแต่ต้องดูว่าประเด็นนี้เหมาะกับประชามติหรือไม่ เพราะเป็นเรื่องเทคนิคกฎหมายระหว่างประเทศเขตแดน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ส่วนตัวเขาเสนอแนวทางที่ดีกว่า รัฐบาลควรสรุป MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ เป็นเอกสารหรือคัมภีร์ ให้ประชาชนเข้าถึงได้ทั้งฉบับเต็มและสรุปประเด็นออนไลน์ เพราะตอนนี้ข้อมูลกระจัดกระจาย และให้หน่วยงานรัฐเกี่ยวข้องอย่างกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกรมแผนที่หารกรมอุทกศาสตร์ รวมถึงกรณี MOU สี่สิบสี่ เข้าช่วย คาดว่าศึกษาไม่เกินหนึ่งเดือนก็สรุปได้ เพราะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์และกฎหมาย จากนั้นเสนอคณะรัฐมนตรีหรือสมช.ให้มีมติ และรับผิดชอบทางการเมืองเอง นายนพดลเตือนเพิ่มเติมว่า หากยกเลิก MOU สี่สิบสาม ก็ต้องเจรจาใหม่ โดยไม่มีกรอบคุย ซึ่งทั้งสอง MOU เป็นเพียงกรอบเจรจาไม่ได้บอกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่มีประโยชน์หลายด้านและกัมพูชาอาจเดินหน้าตามแผนที่ของเขา โดยไทยยึดแนวสันปันน้ำ แผนที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขณะกัมพูชายึดแผนที่ระหว่าง หนึ่ง สองแสนเขายังชี้ว่ากัมพูชาอาจนำแผนที่ หนึ่ง สองแสนขึ้นศาลโลก แต่ศาลโลกตัดสินแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยไม่เห็นด้วยกับกัมพูชา ดังนั้นต้องคุยกันบนแผนที่คนและฉบับโดยไทยยึดแนวสันปันน้ำต่อไป และนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกัน การมี MOU 43 ทำให้กัมพูชาต้องคุยกับไทย เรื่องเขตแดนแบบสองฝ่ายทำให้ความชอบธรรมในการยกระดับเรื่องไปยังคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติศาลโลก หรืออาเซียนลดลงมากนี่คือข้อดีสำคัญของ MOU 43 อ่านข่าวเพิ่มเติม นพดลเสนอรัฐบาล มอบสมชศึกษาข้อดีข้อเสีย MOU 43 ถึง สี่สิบสี่ ก่อนทำประชามติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot tapes dot or dot th slash news slash content slash สามห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า บวรศักดิ์แจงแก้รัฐธรรมนูญจ่อทำประชามติ พร้อมเลือกตั้งปม MOU ไทย เขมร เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot tapes dot or dot th slash news slash content slash สามห้าเจ็ดศูนย์สี่สอง อนุทินมองควรยกเลิก MOU กัมพูชาหากไทยไม่ได้ประโยชน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot tapes dot or dot th slash news slash content slash สามห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า คุณคิดอย่างไรกับความคิดเห็นของนายนพดล รัฐบาลควรฟังหน่วยงานรัฐก่อนหรือโยนให้ประชามติเลยดีกว่า และถ้ายกเลิก MOU แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ไทย กัมพูชา แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและทำไม